พ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้คือผลงานของนี้นะจ๊ะ <laughs> เพิ่งขึ้นค่ะเมื่อกี้นี้เมื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในนี่อีกแล้วก็มีอีกนะคะ อันนี้เป็นลูกออดเนาะค่ะ ฮวกขาวหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ นี่ มาเบิ่งมาเบิ่งมีอีกค่ะบ่ได้มีแต่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ มาดูจ้า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ของก็มีค่ะ นี่อันนี้คือผลงานของนี้เอง ส่วนผู้เดียวจ้านี่ มวนหลาย นี่จ้ะ ไม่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  เบิ่ง โอ้ย พักยกก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาให้มานะเนาะค่ะเนาะ อ่ะแกงแล้วก็จัดการเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้สิแกงฮวกสู้กินค่ะอยู่ทงอยู่หน้าเนาะค่ะเบิงเบิงกอกล่องไฟไผกอกล่องไฟบ่เป็นนี่แสดงว่าบ่ผ่านลูกเสือเนาะค่ะนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเก็บใบมะขามมาจ้า
ฮวกผักบุ้งอันนี้บ่
ผ่านจังได๋มันกลายผ่านลูกเสือพอแฮงล่ะ
เสือลูกเสือ
บ่ได้เอาแก้วเอาโจมมาจ้ำเลยโยกกินแกงฮวกล้วนๆเลย
เอาพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ปรุงเลยเด้อค่ะใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสใส่เกลือลงไปนิดนึงนะจ๊ะใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ผักนางตูลงไปเรียบร้อยนะคะแกงแบบบ้านๆเนาะค่ะ โอ้ได้แพ้ลายแพ้แล้วนี่คุณเขียน
ใหญ่บัวสิลกหญ้าจักหน่อยโยกก็สอนฮวกไป กินแล้วบ่นั่นจ้า
ใส่น้ำลายบ่แซ่บเนาะค่ะใส่น้ำอเจาะเนาะค่ะ
งูเฮาขี่รถเลี้ยวเข้ามา
งูเนี่ยบ่เอาเนาะ
งูคาวาพี่
มันค่อยๆจับ
อาหารเบอร์นี้เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าฮะแซ่บบ่แซ่บมากินรสเนาะค่ะเนาะนี่แกง
โอ้ยฝากผีที่เขาได้ออก
บ่ต้องบ่ต้องห่วงอันนี้บ่
เพิ่นก็เอาหมอก
โอ้ยอัน
เฮาเนาะ
คนอ้วกเลยค่ะจำข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
เออ ข้าวเหนียวเหนียวหั่น
นี่อืมอืม มาได้จ้ามามามาถึงเถียง
ใส่ผงชูรสหลายแท้เดะนี่เนาะผงชูรสไอ้หยกกินผงชูรส
เอากันละค่ะทั้ง แซ่บขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า โดนยังได้กินเนาะ อืม
ไอ้หยกบ่มาแต่ตอนเว้าให้ฟังพุ่นเฮาก็จะเคยเว้าให้ตู่ฟังอยู่หยก
อืมได้ยินอยู่แต่ไม่ได้มา มากินข้าวเหมือนกันนะคะ เถียงให้เถียงนาเนาะค่ะเนาะ มาจ้ากินข้าวน้ำนี้ได้จ้าเด้อ สวัสดีค่ะมามาแล้วสาวขาภูมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาแนวขี้คานไปไว้ทนอนเว้นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่พามาส่อนฮวกค่ะมาเบิ่งค่ะลงหนองกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปกันค่ะ ไป ว้า น้ำเลิกป่ะนี่
เออ
ว่ายว่ายแข้งแอวจังไงเดี๋ยวนี้ ขาลงมาผีเฮ้ย <laughs> มีปิ่งมาเนี่ย อุ้ยห่วงมีนะคะ
เนี่ย
ห่วงไหม เอาละ
อืม
เอาสิได้หน่อยได้หลายมาเบิ่งกัน ลุ้นลุ้นลุ้น เด่นไหม พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เขาเอิ้นฮวกขาวค่ะ อืออีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่งนะ น้ำลึกอยู่โอ้ย น้ำลึกน้ำลึก มันตายตรงนี้นะ เราจะไปให้ดูแล้วนะ ไปให้ดูละจะไปให้ดูละ ไปให้ดูละ เอามาลุ้นมาลุ้น ได้ไหม ให้ลุ้นนะนี่ ได้ไหมเอาให้เดา
ได้
ได้ใช่ปะ โอ้ได้จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น
อืม
โอเค
เล็ม
โอเคโอเค
อืม
อุ้ยเสียง แตนตอดหอยดอกเลยนี่เหมือนจะมีแตนนะคะ ให้ลุ้นอ่ะให้ลุ้น
ได้
ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
อืม
ยายไปไหนแล้วยายอะ
เงยหน้าขึ้นสิคะ
เดี๋ยวจะจับกระปูให้ดู ปูน้อย ปูน้อยหนีบมือใส่ข้องใส่ข้อง โอ้ได้เยอะเลยเด้นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้เยอะเลยเด้นี่ เดี๋ยวสอนก่อนนี่สิลง นี่นี่นี่สิลงอาบน้ำเนี่ยป่ะนี่ ลอยน้ำกันนะ ได้เยอะอยู่นะ ที่จะลากไง สอนไปสอนมา เมื่อยหักทัน มาดูมาดูมาดู จะให้ดูมาดู จะให้ดูนะ จะให้ดูนะ โอเค มีกระปูน้อยด้วย เอากระปูน้อยนี่แหละไปแกงใส่กัน วางก่อน เนี่ย ไม่สามตัวป่ะนี่ สามตัว แต่เพื่อนเนี่ยค่ะเนี่ยสามตัว มันอยากขึ้นมาแล้วเนาะค่ะมันเป็นขาไปแล้ว เพราะว่ามันกะหลาเลยเนาะค่ะฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะวางก่อนก็ได้ซะตามันใหญ่
มันมี สอนไปสะก้อนเดียวสิย่างไปรอเบิ่งเขาจนจังสิมาสอนนำ
โอ้ย ไม่มีปิงอีหลีเด้อ
บ่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ไผสิตัว
กลัวอยู่ดิ
มันบ่มี หน้านี่บ่มีปิงมันบ่มีห้องมีหนองมีอิหยังอันเลย
โอเคไม่มีปิงก็ไม่มีปิง
ได้อยู่มันบ่
ได้อยู่ลึกอยู่นะนี่
กะเพียงแอวกลางสุดมันนั่น ลึกสุดนั้นเพียงแอวนี่ล่ะ
อุ้ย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 เห็นไหม
โอ้แมงเหนียวแซ่บเถอะเด้นั่น
นี่นี่แมงอันนี้ค่ะ
ว่ามันได้สองตัวบ่หันตัวหนึ่ง เอาไปเฮ็ดหยังกับปู
กระปลู
เดี๋ยวสิย่างไปอ้อมทงเบิ่งนาก่อนมันบ่มีโอกาสได้มาถ้ามีตัวบ่มานี่ก็มาสิได้มา
จ้า จ้าจ้า
ตอนถ่าเดี๋ยวมา ลานั่งอยู่ถ่าแม่นั่งอยู่อันที่ก้อนหินนั่น เอาขวดน้ำอยู่บ่ลูกลาจะกินน้ำบ่
น้ำเอามาอยู่นะ
น้ำให้หลานกินก่อนมันสิแอวเด้นั่นมันร้อนมันกล้ามันสิได้สอนบ่
ให้เอาให้ร้านกินแนะนำนะ อุ้ยมีอยู่มีอยู่
เอาแก้วแม่แม่น่ะ
มีแมงไอ้นี่ด้วย นี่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 เห็นไหม แมงเอียงเกาะ
แมงอีด
แมงอีด
อย่างนี้เด้
นี่แมงแมงโคนนี่แมงโคนนี่
นี่ นี่มันถึงจะงาม
มาได้ข่าวพ่อแม่พี่น้องจ้ามาส่อนฮวก อุ้ยแมงตับเต่า มีแมงตับเต่าด้วยเห็นปะ แมงตับเต่าเหรอ แม่ตกล่ะ แม่หลุดมือล่ะ ส่อนไหมส่อนไหม
มันไปแล้ว
ฮะ
มันไปแล้ว
จริงๆ ไม่ได้เลย มีอยู่นะฮวกเขียดฮวกเขียด ง่ายๆไม่ไปหรอก ถูกเหมือนเดิมถูกเหมือนเดิม นี่ ลึกละ เห็นไหม เห็นไหม
มันไกล
นี่
มันไกล
เห็นไหม เห็น
โอ้ยแม่คนตากแดดจังได๋บัดนี้ฮ้อนๆ
พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะซ่อนไปแล้วจะเอาไปเปิดให้ดูนะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้
หน้ากูยิ่งขาวๆอยู่
ใช่ยัง แตนตอดหอยดอกเคยนี่เหมือนจะมีแตนนะคะ ให้ลุ้นอ่ะให้ลุ้น
ได้
ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
อืม
ยายไปไหนแล้วยายอะ น้ำบรึกอยู่นะจ๊ะมีน้ำด้วย อุ้ย เห็นไหม เยอะเลยอะ ห่วงเอียงหางแดง
มาเขียด
เต็มคลองละ คีโมอีลินสอนน้องยานเต็มคลองใช่ไหม
มโน
มโน มโนภาพ อู้เยอะอยู่นะ ขออย่ามีงูไอ้นั่นแล้วกันงูอะไรนะ งูตะเตียนไหมเฮ้ย ขน่อยย่านอยู่เด้
มันเป็นไรมันไม่มีพิษ มันไม่มีพิษ
ไม่มีพิษแต่ก็กลัว มันเป็นตะหนักขี้กระเดียมนะ ฝนตกดีดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ยลึกลึกลึก แกะออกมากันนะ ใครเอาอะไรมาทิ้งไว้ มันมีแต่ มันมีแต่หวกตัวผูค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ฮ้อนบ่อยล่ะ ฮ้อนไปอยู่ทั้งเถียงไปอยู่หมองรถมอเตอร์ไซค์ไปลูก หล่าไปอยู่หมองมอเตอร์ไซค์เด้อหล่าย่างไปไปลูก
โอ้ โอ้เยอะอยู่นะ
มีบ่
กระปูน้อย มีอยู่
อุ้มหยังลาไปนั่งอยู่เถียงไปไปนั่งอยู่โขดหินอยู่นั่นใต้ตารางเถียงอ่ะเด้อ
ไปนั่งกับป้านิดไปลูกไปป้านิดพาไปนั่งไปลูกไป ไปนั่งกับป้านิดก่อนไปให้แม่ทำไอ้นี่ให้ให้แม่หยกก่อน อุ้ยมีอยู่นะ แต่มันเป็นขาหมดแล้วแหละ
ลาไปนั่งอยู่ในหินนั่นเด้อลูกเด้อ
ไอ แมงเอียงเกาะแมงกะบี้บ่เฮ้ย
ไม่คน
แมงโคนอ่ะมัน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 เป็นแมงอะไร
ผีเสื้อ
ไม่ใช่เป็นแมงอะไรนะแมงปอใช่ไหม
อืม
แมงปอปีกบางเจ้ากลางปีกสวย
โอ้ยมันมาสอนฮวกหรือมันมาเฮ็ดคลิปนี่ ได้มีปะ
<laughs> มีอยู่ลงมาบ่ได้บ่ได้ตัว แต่ว่าคือเขา เขาเป็นขาแล้วไหม
ใส่ใส่มีจังไหน
นี่ห่วงอันนี้
โอ้
ห่วงเขียด
เขาเสร็จจีนา
พิจารณาไปเลย
เขาว่า
อ๋อ ไม่มีจริงแน่นะ
บ่มีแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีเฮาก็บ่ลงคือกันหรอกเว้ย
ย่านอยู่เด้
มันบ่มี
คือเขามีคนสอนอยู่ไงนี่
เอาก็ตอนที่เขาเว้าให้ตัวฟังนั่นให้บ้านเขามาสอน
ได้หลาย
เออเขามาเป็น
อุ้ยได้ คุณหวกหวกหวก
เขาอยากมาสอนข่อยก็มานาต่างมานาข่อยก็บ่มีหมู่มาเขามาสอนข่อยก็มานานะ อย่างก็ดอกเบี้ย
หวก มีแต่หวกตัวผู้ได้นี่จ้าหวกตัวแม่บ่มีมีแต่หวกผูนไหม ป๊าดมันเป็นขาหมดแล้ว มันมีแต่มันมีแต่หวกตัวตัวผู้ไหม
อย่าไป
รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่
ไม่
เอาไว้หันละลูก
เขามีแต่ตัวผู้นะเขาเขาไม่มีตัวเมียนะ
เอาเบิ่งจังไหน
หนูเดาเอาเออเออ อุ้ยก้อนหินกับบอกคนเนาะนี่เนาะ
มีก้อนหินใหญ่อยู่กลาง
นี่ มีปลิงไหมคะมีปลิงไหมนี่ เจ๊ เป็นขาหมดแล้วนี่ นี่อย่างคือไม่แต่หญ้าแต่หันเอาใส่น้ำกันมาไว้แกงใส่น้ำกันบ่ เอาไว้แกงใส่ด้วยกัน จะไม่ได้หาหญ้า จะไม่ได้หาผักเนี่ยเนาะ แกงใส่น้ำกัน อืม บ่มีแมงดาเนาะ พูดถึง ตัวเล็กมันก็ไม่มี ร้องแล้วเหรอ อย่างบ่เคย เอาเอาเอา โอเคค่ะ บ๊ายบาย